ไม่เข้ายังไงก็ไม่เข้า
พม่าเปลี่ยนแผน พม่ากับคนไทยจะแย่งควายกัน
เฮ้ยเจ้าแล้ว
ไทยยากจักมาก
เอาพอ
ภาพยนตร์ไทย ที่ทำรายได้ถล่มทลายต่อจากเรื่องแม่นาค
ต่อจากเรื่องแม่นาคที่ทำรายได้ถล่มทลาย
150 ล้าน
มีควายเล่น
มีควายถูกต้อง
ควายตัวนี้เขายาว บินบรรลือฤทธิ์ก็เล่น แผลเก่า
โอ้ไอ้บ้าบางละจัน
บางละจัน
บางละจันไม่เอาละแผลเก่า
บางละจันไม่เคยดูพี่
อยากดูไหม
บางละจันไอ้ที่มีควายใช่ไหม เป็นบุญเลิศ
ใช่
ไอ้ที่ช่องเจ็ดเอามาทำอคีตา ดู
อยากดูไหม
อยากดู
วันนี้พวกเราทีมงานบ็อบสกอร์เปี้ยนครับเราจะเสนอเรื่องราวย้อนรอยประวัติศาสตร์
เอาจับตอนไหนดีพี่
เราจะจับตอนที่บางระจันกำลังจะแตก
แตก มันของมันยังไงพี่
คือว่า บางระจันเนี่ยพม่าเนี่ยมาตีถึง7 ครั้ง
ใช่
ตีครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่ยอมแตกครั้งที่7เนี่ยเนื่องจากกรุงศรีอยุธยาไม่สามารถส่งทหารเข้ามาได้
โล
พอส่งทหารมาไม่ได้ปุ๊บบางระจันขาดกำลังพลก็เลยแตก
เอาที่หล่อปืนใหญ่แล้วปืนใหญ่แตกใช่ไหม ที่สู้กันจนปืนใหญ่แตก
ใช่
เคยดูหูหนังเรื่องนี้นะพี่เขาใช้เอฟเฟกต์มากใช้คนแสดงก็มาก
เอาเอฟเฟกต์แล้วโอ้โหเอฟเฟกต์เราไม่ต้องพูดถึงเลย
ขนาดไหน
ไปวางตรงหัวเสาปุ๊บระเบิดตุ้ม วางประตูระเบิดตุ้ม
วางข้างหน้า
ข้างหน้าระเบิดตุ้ม
วางในห้องน้ำ
ระเบิดตุ้มขี้ออกมากระจายหมดเลย
ไม่มี
อ้าววางในห้องน้ำไปวางทำไมห้องน้ำ
รอโอ้โหอยากจะดู
และเรื่องนี้ประทานโทษเรานำเรื่องนี้พระเอกนี่ รอ
เข้
ม รอเข้มแล้วแม่ไม่ต้องห่วงแล้วเรื่องเอฟเฟกต์เขาควายนี่ประทานโทษ
เป็นไง
ยาวสุดลูกหูลูกตา
วินัยไกรบุตรก็เล่น มีอะไรในจันหนวดเขี้ยว
ฮะ
มีไอ้อินไอ้ทองเหม็น
ใช่
แล้วนางเอกชื่อสาไอ้สาอะไรเนี่ย
ไม่ต้องห่วงวันนี้เอฟเฟกต์เต็มเวที
ผู้กำกับพร้อมยัง
ผู้กำกับ
ปล่อยพระเอกมาเลยครับอินจากบ้านบางระจันพร้อมกับควายเขายาวออกฉากหลัง
แน่นอนครับ
อินแห่งบ้านบางระจันออก จอมขมังเวทจากธรรมโชติบ้านศรีบุญเรืองกับบ้านละจันรวมหัวกัน พม่ายกทัพมา8 ครั้งไม่สามารถตีบ้านบางระจันได้เนื่องจากคนไทยสามัคคี
ศึกบางระจันจำให้มันพี่น้องชาติไทยเกียรติประวัติ
เฮ้ย ไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวกัน
ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไป ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไป
มันไม่ต้องพูดแล้วมันหยุดหยุดหยุด
หยุดก่อนคนจนหยุดก่อนคน
ผมให้พี่พอ
พอทีนะคุณ
บ้าเปล่า
บ้าพี่บ้าที่สุด
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บที่ใจฉันนี้
โอ้โห เล่นอะไร
เล่นอะไรก็ไม่รู้บ้า
โอ้ยอนันต์แก่เชียว
พูดอะไรมันก็เป็นเพลงไม่ต้องพูดแล้ว
มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
อ๋อ
มองยังเป็นเพลงไม่ต้องมองนะตดเลย
เสียงนี้ที่ดัง
โอ้โห
เรียมเอ๋ยเองฟังจำได้หรือเปล่า
โอ้โหผ่องศรีวรนุช
ใช้ภาษาเงียบด่ามาเลย
แม่นี้
เฮ้ย มันด่าพี่นะพี่
หูของไอ้อินไม่เคยหาเรื่องใคร
นี่
ชื่ออิน
อินคือ
อินคือเข้า
เอา
ออก
อินอินเข้าเข้า
เอาเอาออกออก
ภาษาอังกฤษทุกคำเลย D O G อ่านว่า
อะไรนะ
D O G อ่านว่า
ฟังไม่ถนัดหูกูตึง
บล็อก
อีกช่าง
นี่คือ ไออิน
เขาเป็นคนสมัยโบราณไม่รู้ภาษาอังกฤษ
เขาบอกว่าคนสมัยโบราณเนี่ยฟันแทงยังไงก็ไม่เข้ายิ่งผู้หญิงสมัยโบราณนะยิ่งฟันไม่เข้า
ถูกต้องแล้วไอ้น้อง
ถามนายอินว่าทำไมผู้หญิงสมัยโบราณถึงฟันไม่เข้า
อ๋อ มันติดถุงน่อง
ลืมถอด
คนสมัยก่อนมีถุงน่อง
นะ
เขาบอกว่านางเอกเรื่องนี้หน้าอกอึม
โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยนางเอก
เมียสวย
ใช่
เมียชื่อ
อุสา
อุสาออกปริญญาใจ
มาแล้วเหรอ
มา
อุตสาเป็นนางเอกที่หน้าอกอึมที่สุด ดูครับ
วันนี้เราจะต้องไปรบกับพวกพม่า อุสาเขาเมียรักของข้าต้องเตรียมตัวไว้ดี
ได้ฮักกับอายเหมือนได้คนสูบกัญชา ดีกว่าคนสูบยาบ้าคนสูบกัญชาก็มีหัวใจ
พระเอกโต้กลับ
ถ้าหากกับเจ้า อายไปซักว่าวดีกว่า โฆษณาอะไรของคุณนางเอกโอ้โหอึมอึม
คือกราบเรียนบอกว่านิดหนึ่งว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้คำไออีกูมึงตลอดใครดูภาพยนตร์เรื่องบางระจันจะรู้ว่าใช้คำโบราณเขาไม่เรียกคำหยาบ คือพระเอกกับนางเอกจะใช้คำหยาบตลอดอ่ะเจอกันทักหน้ากันใช้คำหยาบจากบ้างบางระจันพระเอกทักนางเอก
อีเหี้ย
ไอ้สัตว์
เอา
อ้าวให้ทักกันสืบมาทะเลาะกันซะแล้ว
ไม่ใช่ก็คำพ่อขุนราม
ไม่ใช่เป็นคำโบราณจริงแต่ว่าคุณต้องมี
ฮะ
subject object adjective and grammar deal
อ๋อ
อ๋อ
การหลักใช้ภาษาไทยโบราณต้องพูดให้ถูกต้อง
อืม
ของ พ่อขุนรามคำแหง
พ่อขุนราม
ใช้ภาษาให้ชัดเจนและพูดให้ชัด
เป็นโครงกาบก่อน
กาบยานี11และโครงกาบยานี4สุภาพพระเอกทักนางเอกเป็นกาบยานี
อยู่กับพี่ไม่หนูรูไม่แห้ง
ว้ายหยาบ
ไม่หยาบคายรับรองไม่ตัดด้วย
น่าเกลียด
อยู่กับพี่ไม่หนูรูไม่แห้ง พี่จะแย่พี่จะแยงรูหูให้
อ๋อ
อ๋อรูหู
ตกใจหมดเลย
หากว่าน้องมาอยู่กับพี่ครั้งคราวใด
ทำไมแค่
อ๋อ
พี่จะให้น้องเล่นไข่ทุกค่ำคืน
ไข่อะไร
ไข่อะไร
ที่บ้านส่งไข่เป็ดอยู่ให้เขาคัดไข่
ผู้หญิงสมัยโบราณโดนผู้ชายนัดจะโต้กลับเป็นกร โครงสี่สุภาพด้วย
เฝ้าถามหัวใจอยู่หลายตลบ เขานัดพบคืนนี้ไปดีไหม
นี่แหละดี
ถ้าไม่ไปพบเขาเราเสียใจ
ผู้หญิงไทยไง
แต่ถ้าไปพบเขาเราเสียตัว
ถูกต้อง
ฉันรักเธอเธอรักฉันเป็นอันว่า
ทำไมคะ
เธอออกค่าดูหนังค่านั่งผับ ค่าแท็กซี่ค่าอาหารเธอต้องรับ แต่สำหรับค่าโรงแรมฉันออกเอง
เห็นแก่ตัว
นึกว่าหล่อนักหรือไงไอ้ดั้งหัก
เขา
กูไม่รักมึงหรอกจะบอกให้ ถึงโลกนี้ไร้ซึ่งถึงผู้ชายกูไปเล่นกับควายดีกว่ามึง
อะไรนะ
กูไปเล่นกับควายดีกว่ามึง
พี่ลอง ดีกว่ามึง
อ๋อ
นางเอกไปล่อควายแล้วมึงอ่ะ
ช่างสวยนักสวยหนาอีหาจิก
อีหน้าด้าน
อ๋ออีหน้าด้าน ทำเป็นร่านเป็นซ่าให้ท่าเขา
ทำไม
พอเขาเมินมึงก็กลับมาให้ท่าเรา กูไม่เอามึงหรอกนะ อีดอกทอง
ภาพยนตร์เรื่องนี้ ได้รับตำแหน่งตุ๊กตาทอง2ตัวเนื่องจากใช้คำโบราณได้ชัดเจนมาก คุณจะออกไปรบ
จะไปรบละ
สู้กับพม่า
ใช่
ต้องการอะไร
ควาย
พาหนะ
บุญเลิศ
บุญเลิศออก
เอาฮาเฮฮา
อ้าวบุญเลิศ
ชาชาอยู่ใหญ่
ชักชาอยู่ใหญ่
อ่ะฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะฮะให้ไปอีไปไหนไปกินกัน
ไอ้เช่เช่เช่
อ่ะ เรามาดูบัตรติดกันรักแร้ยักยันไป
เดี๋ยว กูประกาศบุญเลิศ
อ๋อก็เนี่ยบุญเลิศ
บุญเลิศไหนอะ
บุญเลิศลีลาศไง ไอ้นี่มันเอาฮ่าฮ่า
บุญเลิศหมายถึงควายเขายาวที่สุดในโลก
ควายเขายาว นี่เวทีของกรุงธนคอมเพล็กซ์ตั้ง10 เมตร
สั้นไป
สั้นไป
แต่ผมสามารถให้บุญเลิศออกมาได้
ยาวกว่านี้เหรอ อยากดูละ
เอ้าบุญเลิศควายเขายาวที่สุดในโลก
เย้
ควายออก
ปะปะเย่ ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉัน จริง
ควายควายไม่ใช่อีทวงไฟ อีทมาฟันเหยินอะไรขนาดนี้ ควาย ลงไป
โอ้ยโอ้ยตบ
โอ้โห เขายาวจริง
ยาวดึงสิดึง
ใช้กาบยานีถามมึงแล้วกัน
ได้
เขานี้ท่านได้แต่ใดมา
เมียเราเมตตาสวมเขาให้
ทำชอบสิ่งใดหวาวานบอก
ไปปิ้นปอกจึงหลอกได้
โอเคควายยืนไม่ได้ควายต้องคาน
คาน
ขณะที่ควายคานอยู่นั่นเองนางเอกวิ่งเข้ามา3 เมตร ควายเจอสิ่งมหัศจรรย์อันดับ9ของโลกควายต้องทักเป็นภาษาควายว่า
หมอ
ควายจะทักหม้อไม่ได้หม้อคือสำเนียงการเปล่งเสียงของอวัยวะส่วนหนึ่งของวัว
โอ้ไม่รู้
ควายเจอสิ่งมหัศจรรย์อันดับ9ของโลกทักเป็นภาษาควายเหมือนโฆษณาว่า
บอกมานะชาวโลก ใช้ปุ๋ยอะไรถึงได้ดกดำขนาดนี้
ถูกต้องผ่านนางเอกสำลักคาลมผายลมออกมา
ลมแรงขนาดนี้ไม่บอกกะลูกพัดลมโอกาวะ
แล้วหันมาเจอไอ้
อิน
อินมองไปดูที่ไอ้นั่นตัวเองบอก
ขี่กระป๋อมเด้อ
เฮ้ย ไม่เกี่ยว
เอาอย่างนี้กว่าอาหันมาทางนี้ไอ้ควาย
อะไรอีกอะ
นี่
ไม่หรอ
มาขึ้นหลังควาย ไปรบกับพวกพม่าเถอะ ขึ้นมา
เป็นวรรณการแม่ทัพนายกองสุกี้นายกองยกทัพมาครั้งที่8ยังตีบ้านมาลาจันและบ้านบุญเรืองไม่ได้แม่ทัพนายกองจากสุกี้นายกองยกทัพมาจากพม่าเป็นครั้งที่9ครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ล่ามแปลตั้ง9คนแปลไม่รู้เรื่องเนื่องจากล่ามเมาก่อน
เศร้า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  เศร้า
เดี๋ยว
ฮะ
ผู้กำกับครับ
ครับ
พม่ามีพูดอะไรเศร้าเศร้า
ภาษาเมียนมาคำว่าเศร้าหมายถึงให้หยุดทุกอย่าง
ใช่เหรอ
หยุดทุกอย่างเศร้า
เศร้าเนี่ยนะ
คนเล่าบอกว่าพ่อ
อ๋อเหรอ
ไม่มีลาวบอกพ่อวะ
นาแต่บุเกนาแต่นาหิมะ
ผมต้องแปลแล้วตอนนี้ อาเกต
นาแต่บุเกนาแต่นาหิมะ
เขาบอกว่าผู้หญิงหน้าตาดีแต่ผู้ชายหน้าเหมือนตีนหมา
เดี๋ยวละไม่ให้นั่งรถกูนะมึง
ไม่เป็นครึ่ง
มึงเป็นใครมึงเป็นใครไม่เป็นครึ่ง
พม่าเหรอ
อวดใน
ไอ้หนวด
หมายถึง
อะ เอาเหรอ
หมายถึง
หมายถึงอ๋อมึงถอย
โอ้โหนี่ทำไมแปลหยาบเลยเนี่ย
มังแน่
แม่นาง
แม่นางรู้แล้วล่ะ
มีนามีนา
มาหนีมาหนี
กล้าแพ้
แก้ผ้าเอา โอ้ผมแพ้ได้
กูตรง
กองตูด ไอ้พม่ามึงไอ้ตอแหล เฮ้ย
อะไร
ไอ้มองในกลอย
มองสุกี้
ไอ้มองสุกี้
อะไร
มึงมาบางระจันนี่มึงต้องการอะไรหรือ
ฮะเราอยากได้แม่นางกับหมาหูตูบ
ไหนหมา
นะเนี่ย
อันนี้มันควายของเรา เป็นควายที่อาจารย์เสกมาแล้ว ฟันไม่เข้า
ทำไมฟันไม่เข้า
ฟันเหยินไง เป็นพี่ชายแก้วหน้ามา ฟันเหยิน
แสดงว่า
แสดงเดี๋ยวถีบเลยแสดง
แสดงว่าไฟฟันฟัน
แสดงว่าควายท่านฟันไม่เข้าช้า
ๆมีไฟฟันฟันไม่เข้า
แสดงว่าไฟฟันฟัน
ควายท่านฟันไม่เข้า
ไฟฟันไฟไฟฟันฟันไฟ
มึงพูดผิดตัดไป500แหมควายฟัน
สรุปเป็นว่าควายตัวนี้โดนเสกมาแล้วฟันไม่เข้าเชิญฟัน
เหนียว
ไม่เข้ายังไงก็ไม่เข้า
พม่าเปลี่ยนแผนเนื่องจากฟันยังไม่เข้าทำยังไงควายถึงได้เจ็บพม่าเปลี่ยนแผน
ขอบ
ขอบคุณ
ขอบป๋อง
เฮ้ย ไอเสนา ผ้ามาดิ
เกิดการแย่งควายเขาอย่างที่สุดในโลกระหว่างพม่า
ที่ไหนล่ะ
กับ
ใช่เหรอ
ตอนนั้นถูกต้องแล้วพม่ากับคนไทยจะแย่งควายกันใครแรงดีเอาควายไปกับนางเอก
ชักเยอะ
แย่งควายพม่ากระชากเอา
เฮ้ย
เจ้า
แล้ว
ไทยยากชักมาก
เอาพอ เห็นอัดวิดีโอโป๊เอาใหญ่เลยอะ พอหมดแล้วไม่แก้แล้ว
มานี่อุสามีรัก
ฮะ
เจ้าเป็นหญิงไทยคนเดียวที่เก่งมาก
เหลือการแย่งนางเอกครับ
ขึ้นมา เร็วๆเหนียวเอ้า
เดี๋ยว ขอตั้งหลักก่อนสิพี่
แหมตั้งหลัก เอาถือไป
พอแล้ว
อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง Like Comedy นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม โอ้โห ติดตามกันเป็นนานๆ ของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง Right Comedy ค่ะ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ